แอบดูต่อ
อืมนั่นแหละ
อู้รังเบ้อเร่อเลยเท่ากะมังโอ้ ตรงหัวมุมบ้าน ตรง แอบดูต่อ โอ้ยรังเท่ากะมัง อย่างใหญ่ใหญ่มาก ต้องแอบดูก่อนเมื่อคู่มันเจอยาพ่นไปกระจายเลย โอ้ รังเท่ากะมังเลย กะละมังซักผ้าโอ้ใหญ่มาก โตโต แอบดูโต โอ้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เลี้ยงโตด้วยผู้ใหญ่เป็นโตเลยนะเนี่ย เข้าไปใกล้ๆก็ไม่กล้าแม่มันตื่นแล้วไง โอ้ เนาะตัวมันออกมาเต็มเลยอ่ะ
อยู่กันทุกวันเลยมึงแต่ทุกวันวันอาจารย์อยู่ได้มีทุกวัน
นี่ ถ้าเองอ้อมไปทางนู้นอาจจะเห็นชัดไหมฝั่งนู้นอ่ะ
มาทางนี้
เออไปไป โอ้อยากเห็น เคยเห็นแต่ไอ้ที่เขาเอามา ห้อยบ้านอ่ะ โอ้โห โอ้ย เบลอเลย หนุนดูตัวมันดิ โอ้เยอะแยะเยอะแยะเลย มันมาอยู่นานยัง
อืม สองสามเดือนแล้ว
โอ้เนี่ย
สามเดือนแล้ว
ตอนแรกรังนิดเดียวใช่ไหม
มันเท่านี่
โอ้ เท่ากำมือ อู้ อู้แม่แม่ยังมากเลยอ่ะ
ไม่มากว่ามันมันนานเลย
เจอยาพ่นยุงไปมาคู่กระเจิงเลย
จะเลอะเรื่องจะลา
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านสมพร มีรังต่อมาอยู่ที่บ้านด้วย อย่างใหญ่ เท่ากะมังซักผ้า เนี่ยผู้ใหญ่บอกโอ้ อยู่มานานแล้ว อู้รังใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้แม่มันเยอะแยะเยอะแยะเลย โอ้สุดยอดแอบก่อนแอบก่อน เพื่อความปลอดภัย มาคุมบินเกลื่อนเลย ต่อครับต่อผู้ใหญ่เป็นต่อแน่เลยผู้ใหญ่สมพร ผู้ใหญ่เลี้ยงต่อด้วย โอ้โหสุดยอดสุดยอด ฝากกดติดตามด้วยนะ เด็กด่านราชสีมามาพ่นยุงเจอรังต่อ ที่บ้านผู้ใหญ่สมพรหมู่สิบหก